สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับ Wonderpeach นะคะ วันนี้เราก็ cover เป็นเจ้าหญิงอลิซ แต่ว่าออกมาเป็นเจ้าหญิงอะไรก็ไม่รู้นะคะ คลิปวันนี้พีทก็แต่งหน้าตามดาราคนดังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราแต่งตามญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน จากละครเรื่อง เรื่องอะไรนะ ลิขิตรัก Crown Princess สักอย่างหนึ่งชื่อยาวมากเลยนะคะ แต่ว่ายาย่าในลุคเรื่องวันนี้เรื่องเรื่องนี้ที่พี่แต่งตามเนี่ยก็แต่งเป็นเจ้าหญิงอลิซแห่งประเทศฮาริซอสซึ่งยาย่าสวยมาก คือดูแพงดูเจ้าหญิงดูเลอค่าดูแบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็ได้ จะมีลุคที่แบบนางหน้าใสนางหน้าเบาๆ ไม่แต่งอะไรเลย หรือว่านางแบบโอ๊ยจัดหน้าเต็ม นางหน้าแน่น นางใส่มงกุฎคือทุกอย่างมันแบบปนเปกันไปหมดเลยสวยมากๆทุกลุคเลยนะคะ วันนี้พี่ก็เลยย้ำลุคนี้มารวมกับลุคนั้นมันผสมกับลุคนี้ก็จะเป็นลุคโทนแบบน้ำตาลพีช nude nude นิดนึงนะ เรารู้สึกว่ามันดูเป็นลุคที่แต่งง่าย แล้วก็ดูแพงในทุกเฉดสีผิวเลยนะคะ วันนี้ก็มาแต่งเพื่อชมกันในคลิปนี้ค่ะ และในคลิปวันนี้นะคะ พีก็มีแป้งตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งหลายคนเนี่ยเรียกร้องขอรีวิวกันมานะคะ อยากจะรู้ว่านางเป็นยังไงบ้างกับ น้องใหม่จาก Cute Press ค่ะ ตัวนี้คือ Evory Stella นะคะ ก็เป็น Oil Control Foundation Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลย แป้ง Evory ของทาง Cute Press เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องหน้าเนียนอยู่แล้ว แล้ว Evory Stella นี่ออกมาใหม่ คือจะเป็นแป้งที่ให้ผิวสวยเนียนใสดูดีทุกแสง คือเป็นแป้งที่ถ่ายมุมไหนก็ดี ถ่ายมุมนี้ก็สวยแสงแบบไหนก็เอาอยู่หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากที่พีทลองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนแรกกับพีทใช้เบอร์ บี สอง ซึ่งเบอร์เขามีเยอะมากนะคะ เขามีถึง หก เฉดสี เบอร์ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เนาะ เอ่อ พี หนึ่ง พี สอง บี หนึ่ง บี สอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก เฉดสีเลยนะคะ กับ สาม โทนให้เลือก ตอนแรกพี่ใช้เบอร์ บี สอง ก็รู้สึกว่าปกติเราก็ใช้ บี สอง แล้วล่ะ เราเป็นคนขาวเหลือง เรามั่นใจว่าเราขาวเหลือง แต่จิตใต้สำนึกก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ย ฉันเป็นผิวแบบ neutral นี่นา ก็มีความขาวเหลืองผสมกับชมพูนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้เบอร์ เอ็น สอง พอเราเปลี่ยนกลับมาใช้ เอ็น สอง แล้วแบบ นอกจากความเนียนที่ดีงามอยู่แล้ว ตอนแรกอะ บี สอง มันติดเข้มไปสำหรับพีใช่ไหม พอใช้ เอ็น สอง ปุ๊บอะ สีมันแบบเป๊ะพอดีผิวมาก อย่างตอนแรกพี่บอกนะคะว่าแป้งตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วเนี่ยแสงไหนผิวเราก็สวย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรม photochromic แล้วก็มี Halo Powder นะคะ ที่จะช่วยกระจายแสงทำให้มุมนี้ก็ดี มุมนั้นก็ดี คือแสงมันตกลงบนหน้าแล้วแบบผิวมันก็ดูสวยดูดีดูเปล่งขึ้นมาดูมีออร่าแบบ ซุปตา วันนี้เราก็เลยแต่งเป็นญาญ่าเป็นเจ้าหญิงอลิซนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าลุคนี้แต่งออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะบอกไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลย พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงแป้งเนี่ย พี่ก็จะมาเตรียมผิวหน้าด้วย base ก่อนนะจ๊ะ นี่ก็เป็น Makeup Primer ของ Paul and Joe ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเหมือนให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น จะทำให้เวลาที่เราลงแป้งเนี่ยมันดูเนียนมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีพวก base แบบนี้ค่ะ พี่ก็แนะนำเป็นลงมอยเจอไรเซอร์ปกติที่ใช้อยู่ได้เลยนะ มันก็ทำงานได้ใกล้เคียงกัน แล้วก็เวลาที่เราลงแป้งแบบนี้ก็จะมีความเนียนมากยิ่งขึ้น แป้งติดผิวมากขึ้นด้วย เวลาลงแป้งนะคะ ถ้าอยากได้ความเรียบเนียนกริบปกปิดทุกอย่างเนี่ย พี่แนะนำว่าลงคอนซีลเลอร์ก่อนค่ะ เพราะว่าพอเราลงคอนซีลเลอร์เนี่ยมันก็เป็นการซ่อมเฉพาะจุดไป การใช้แป้งเนี่ยก็จะเพิ่มความเนียนขึ้นเกลี่ยสีผิวมากยิ่งขึ้น เราจะได้ไม่ต้องลงแป้งแบบโบกหนาจนเกินไปค่ะ วันนี้คอนซีลเลอร์พี่ก็จะใช้ของ Cute Press นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ One Two Beautiful ใครมีวิธีทำให้ใต้ตาหายคล้ำบอกหน่อยก็ดีนะคะ นี่นะคะ สีชมพูก็จะทำให้ใต้ตาของเราอะดู bright ขึ้น แล้วความคล้ำอะก็ลดลง ลงไปเหมือนแบบมีศิลปะมากจริงๆ คือมั่วมาก แต้มๆไปค่ะ จุดไหนที่แบบเอ้ยต้องการการปกปิดจุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซ่อมไปได้เลย มาถึงนางเอกของเราและสิ่งที่ทุกคนอยากให้พี่รีวิวมากๆ นั่นก็คือคุณแป้งน้องตัวใหม่ล่าสุดจาก Cute Press นั่นเองนะคะ นี้เป็น Cute Press Evory Stellar Oil Control Foundation Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก ก็เดี๋ยวพีชจะลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ จะให้เห็นถึงว่า เอ้ย ลงไปแล้วเนี่ย ผิวหน้ามันมีความแตกต่างกับไม่ได้ลงยังไง แล้วก็จะมาสอนเทคนิคการลงให้เนียน นี่ วิธีการแรกก็คือเราจะใช้พัฟนะคะ กดกดกดแป้งลงไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดลงบนหน้า กดบางๆ กดแบบใช้น้ำหนักเบาๆ แล้วก็แตะให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ การที่เราลากปืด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 อาจจะทำให้คอนซีลเลอร์ต่างๆที่เราลงไปมันไหล มันเป็นแบบโดนลากไปอะนึกออกใช่ไหม พี่ก็จะค่อยๆกด นี่ก็ค่อยๆ tap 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 เบาๆออกมาแบบนี้ จากนั้นนะคะมันจะมีจุดบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันได้อีกลงได้อีกปกปิดได้อีก ก็จะใช้แบบขอบมุมของฟองน้ำแล้วก็แตะไปนิดเดียวเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆจิ้มจิ้มจิ้มลงไป นี่ก็ไม่ได้ต้องลงโบกสามชั้นทั้งหน้านึกออกใช่ไหมทุกคน มันก็เป็นการแค่แบบจิ้ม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 ไปเฉพาะจุดเท่านั้นเอง ผิวแบบ เนียนมาก คือมีความเนียนสวยแล้วเรารู้สึกว่าสีมันมันดีค่ะ เป็นสีที่เราแต่ก่อนพี่ใช้ บี สอง มาตลอด แล้วพอใช้ เอ็น สอง แล้วรู้สึกว่านี่คือสีของฉันที่แท้ทรูเพื่อไฮไลท์ที่เป็นธรรมชาตินะคะ พีชจะใช้เบอร์ เอ็น หนึ่ง นี่แหละลงบริเวณใต้ตาเป็นการแบบเก็บงานนิดนึงให้ใต้ตาดู bright ขึ้นนะคะ สีมันก็จะมีความใกล้เคียงกับแป้งที่เราลงไป ก็จะมีความกลืนกันเหมือนไล่สีแล้วแบบเป็นธรรมชาติมาก เราจะใช้แปรงแบบนี้นะคะ ในการช่วยลงแป้ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเคาะเคาะเคาะจากนั้นก็ค่อยๆปัดเบาๆประมาณนี้ค่ะ คิ้วของญาญ่าเนี่ยก็จะมีความแบบตรงๆ เส้นชัดๆ นิดนึงนะคะ วันนี้พี่จะใช้ของ Benefit Goof Proof Eyebrow Pencil อันนี้ค่ะ ก็เบอร์ที่พี่ใช้นะคะ ก็คือเบอร์สามนั่นเอง นั่นจะเป็นดินสอ แล้วก็มี spoolie มาให้ จริงดินสอเขียนคิ้วอะไรก็ได้เยอะแยะมากมายที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ใช้ได้หมดเลย เราก็เริ่มจากปัดขนคิ้วก่อน แล้วก็วันนี้เราก็จะลากคิ้วแบบตรงๆนิดนึง คิ้วยาย่าเขาจะแบบเป็นแท่งๆหน่อยนึง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขียนอีกข้างต่อเลย คิ้วของยาก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวปัดขนคิ้วกันนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติขึ้น พี่ใช้ของ Etude ค่ะ ตัวนี้เลย เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลุคแต่งตาของเจ้าหญิงญาญ่าหรือเจ้าหญิงอลิสเนี่ย หาดูชัดๆยากมาก คือพี่ก็ไปเห็นรูปนี้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรบางอย่าง มีความสะพรึงเกิดขึ้น แต่ก็หน้าน้อยแบบน้อยแต่มาก เน้นโทนแบบนูดๆน้ำตาลนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เลยจะแต่งโทนแบบน้ำตาลพีชพีชดูกลางๆง่ายๆ แต่งได้ทุกคนแต่งได้ทุกวัยนะคะ ชิ้นแรกที่จะลงวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ ของ Etude House นะคะ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Blending Pencil เบอร์สิบเอ็ด เบอร์นี้อะสวยมาก เราไม่ได้หยิบมาใช้นานแล้วนะ เรารู้สึกว่ามันแบบ เออ ใช้งานง่ายอะ เนื่องจากชั้นตาเราเนี่ยไม่ได้ชัดมากแล้ว ก็เลยจะลงขึ้นมา ให้เกินรอยพับเปลือกตานะคะ แล้วก็ blend เล็กน้อย แต่งหน้าตามเจ้าหญิงเราก็จะใช้ palette ที่มีความ inspiration มาจากเจ้าหญิงนะคะ ก็ของ Cute Press ตัวนี้ Beauty and the Beast นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นี่เลย เปิดออกมาสวยงามทุกสีเลยนะคะ พีชจะเริ่มจากสีน้ำตาลกลางตรงนี้นะคะ ใช้แบบง่ายๆ แบบคัดเบ้าเบาๆไป ง่ายๆ เข้าใจไหมทุกคน ต้องแต่งอะไรมันยุ่งยาก เราก็จะคัดเบ้า เหมือนที่ทำทุกครั้ง แต่เบ้านี้ก็จะให้มันดูชัดขึ้นนิดนึง เพราะว่า ยาย่าเขาก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหม ก็เลยต้องแต่งให้มันแบบมีความเป็นลูกครึ่งนิดนึง ซึ่งประเทศฮาริซอสก็ไม่ใช่ประเทศไทย ใครตั้งชื่อประเทศฮาริซอสเลยอยากรู้มากเลยเนี่ย คือตอนแรกพี่อ่านประเทศฮีซอส ฮีซอส แล้วพอเห็นได้ยินอะฮาริซอส อ้าวเหรอ นี่นะคะ แล้วก็ขัดเบ้าให้ชัดๆนิดนึง ขอบตาล่างนะคะ พีจะใช้สีน้ำตาลอมแบบชมพูชมพูตรงนี้ ลงบริเวณขอบตาล่าง เล็กน้อย แต่งตาเราเบามากแค่นี้พอแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าหญิงเนี่ยไม่ต้องเยอะ แล้วก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลเข้มนะคะ เพื่อให้ลุคมันดูมีความหวานมันดูความ soft เพราะว่าเราเนี่ยแต่งตัวสีชมพูขนาดนี้แล้วจะให้มันลุคดุลุคเข้มลุค fierce เนี่ยไม่ได้ก็จะมีความหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นดินสออายไลเนอร์ของแบรนด์เธอนะคะ สีน้ำตาลเข้ม ก็ลงไปเลยค่ะ แต่แบบวิงเวิงอะไรก็ไม่ต้องเยอะมากมายนะทุกคนเราแค่แบบ เลยขอบตาออกมานิดนึง ให้เรารู้ว่าเจ้าหญิงได้เขียนอายไลเนอร์แล้ว ลุคส่วนใหญ่ในละครนะคะ ญาญ่าแทบจะไม่ติดขนตาปลอมเลย แบบใช้ขนตาจริงแบบปัดมาสคาร่าบางๆ เบาๆ ตามสไตล์แบบ เอ่อสาวสามัญชนทั่วไปนะคะ วันนี้พีชก็เลยจะใช้ Maybelline The Falsies Push Up Drama นะคะ เพราะเราแต่งลำละครก็ต้องมีความดราม่าน้ำตาไหลกันนิดนึง ก็ต้องเน้นอะไรที่แบบมันจะไม่ไหลระหว่างที่เราร้องไห้ ได้เวลามาไล่ดั้งแล้วนะคะ วันนี้พีชจะใช้ของ Canmake อันนี้คือเป็นสีที่ดีมาก แล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติมากๆ ก็ลง ชึบชึบชึบ กรอบหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ ฟาดไป แป้งเปิ้งต่างๆที่เราลงไปตอนแรกเนี่ยมันก็จะดูแบบ เออ smooth ดูมีมิติขึ้นนะคะ blush on วันนี้นะคะ เราก็จะปัดแบบแกล้งๆปัดแบบไม่ได้ตั้งใจนะ ดูเรื่องจากธรรมชาติด้วยความร้อนของประเทศไทยอะไรประมาณนี้ พี่จะใช้ For You to Love Me More Blush สี เอ็ม แปด I Dream About You นะคะ นี่ ปิดจ็อบกันด้วยงานลิปนะคะ เพราะว่าลิปเนี่ยเป็นอะไรที่จะบ่งบอกลุควันนั้นได้ดีมากๆ วันนี้เราก็เลยเลือกโทนสีนูดมา ซึ่งญาญ่าในเรื่องเนี่ยก็จะมีโทนนูดชมพูบ้าง แล้วก็มีพีชพีชอะไรประมาณนี้นะคะ พี่ก็จะเน้นแบบนูดนูดนิดนึง วันนี้พี่ก็จะจะ combination ระหว่างลิปที่เป็น matte กับมีความ gloss gloss นิดนึงนะคะ ปากจะได้ดูอวบอิ่มขึ้นมานะคะ ก็ตัวแรกเราจะใช้เป็น L'Oreal Paris Color Riche Matte สีสองสี่แปด สองห้าหกสอง หกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมวะ ใช่ ลงไปก่อนนะคะ นี่ก็ เป็นสีนูดที่ตอนนี้ชอบมาก เพิ่มความ gloss นิดนึงนะคะ แต่เราไม่ได้ลงเป็นลิปกลอส เราจะลงเป็นลิปสติกที่มีความเนื้อฉ่ำๆนิดนึง เพราะว่าลิปกลอสเดี๋ยวนี้มันมันหนึบๆ พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาจริงๆ เราชอบอะไรที่มันแบบ shine จากลิปสติกมากกว่านะคะ ก็จะใช้ L'Oreal Paris Color Riche Shine นะจ๊ะ นี่เบอร์ เก้าศูนย์หก สีก็จะไปทาง nude nude อ่ะ ก็จะเพิ่มความนูดให้กับลุควันนี้ นี่จะเน้นช่วงแค่กลางปากนะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับลุคของเจ้าหญิงอลิซในฉบับของ Wonder นะคะ ก็ออกมาเป็นเจ้าหญิงอะไรก็ไม่รู้ แต่เราว่ามันก็ได้อยู่นะทุกคนมันก็สวยอยู่ เพราะว่าลุคโทนนี้นะคะเป็นโทนแบบน้ำตาลพีชอมแบบนูดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่สามารถแต่งได้กับทุกเฉดสีผิวเลย วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ มีลุคไหนอยากให้ทำกันก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โบกมือแบบเจ้าหญิง ข้าคือนารี ภรรยาของผู้พันดวิน <sighs> ฟินเวอร์